พลังคลื่นแห่งศรัทธามหาชนกับบทเพลงของคาราบาวตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา จึงก่อให้เกิด The Legend of Carabao Concert Believe in Bao Believe in Wave พบกับดนตรีระดับตำนาน คาราบาวที่จะมาเรียงร้อยบทเพลงให้ทุกท่านได้รับฟัง โดยมีวงดนตรีรับเชิญสายฟ้าออเครสตรากับการบรรเลงบทเพลงคาราบาวในรูปแบบออเครสตรา วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี บัตรราคา สองพันห้าร้อย บาท สองพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท จำหน่ายบัตรที่ Thaiticketmajor ทั่วประเทศ รวมพลังคลื่นศรัทธาโดย โตโยต้า กรมสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทหารอากาศ และคาราบาว ดอท เน็ต
มาร้องเพลงปลอบใจให้แข็งขัน ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลง ฟังเพลงรักรักหวานปาน